ค่ะรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ excited for this journey นะคะรู้สึกว่าทุกคนในแวดวงนางงามคือต้อนรับจะซี่ได้ดีมากๆอยากจะขอบคุณแล้วก็จริงๆตื่นเต้นพยายามเก็บประสบการณ์ในทุกๆวันเพราะว่าเจสซี่ก็ยังใหม่อยู่สำหรับวงการนางงามแต่อาจจะด้วยความคิดหรือประสบการณ์ในวงการบันเทิงที่ก็ผ่านอะไรมาแหละมันมันช่วยให้เจสซี่โตขึ้นแล้วก็มีความคิด มากขึ้นดังนั้นเจสซี่เลยมองว่าเวที Miss Universe Thailand ไม่น่ากลัวแล้วก็ไม่ไกลเกินที่จะที่จะทำได้สำเร็จค่ะความกดดันมากขนาดไหนคะไม่กดดันเลยคะ่ะ<ม>เพราะว่าเหมือนที่เจสซี่เคยพูดว่าความกดดันมันจะเกิดขึ้นต่อ,มตอเมื่อเราให้ค่ากับ<ม>คำพูดหรือว่าคอมเมนต์ และจสซีเลือกที่จะเลือกที่จะคัดกรองคอมเมนต์มาก่อนอันไหนที่จสซี่รู้สึกว่าเห็นด้วยหรือว่าทีมจสซี่มองว่าอันนี้ต้องพัฒนาตัวเองขึ้นไปนะเราก็จะกลับมาแก้ไขและปรับปรุงแต่ว่ามันก็มันต้องมีอยู่แล้วแหละเนาะคอมเมนต์ comment ที่ที่อาจจะทําให้เราเสียใจยหรือ h u r t ก็ก็แค่ข้ามค่ะเพราะว่ามีอะไรที่ที่สำคัญกว่านี้เยอะมากๆที่จสซซี่ต้องทำ เห็นบ้างคะ่ะแต่ว่าไม่กระทบเลยคะ่ะเพราะว่าเจสซี่รู้ว่าเจสซี่เป็นคนยังไงเจสซี่รู้ว่าเป้าหมายของเจสซี่คืออะไรและเจสซี่เชื่อว่าผู้ใหญ่ทุกคนที่สนับสนุนเจสซี่และเป็นกําลังใจให้เจสซี่มีความมั่นใจในตัวเจสซี่ดังนั้นเราแฮ ppy คะ่ะกับทุกอย่างเลยเรียกว่ามองข้ามกระแสะด้านลบไปเลยก,ก็ก็พูดได้นะคะว่าว่ามองข้ามเพราะว่าเราเราโฟกัสกับ สิ่งที่เราสามารถแก้ไขได้สิ่งที่เราปรับปรุงได้เพื่อให้เป็น j a z z i ในเวอร์ชันที่ดีขึ้นมากกว่าค่ะน้อยบ้างไหมคะกับกระแสด้านลบทั้งที่ยังไม่ได้เริ่มเห็นเราในการประกวดเลยแต่กระด้านลบมาแล้วเ,เลยยเหมือนที่พูดก็ไม่ค่อยกระทบค่ะเพราะว่าทุกๆวันพัฒนาตัวเองอยู่แล้วก็มีทีมที่อบอุ่นมากๆดังนั้นก็คิดว่าไม่กระทบนะตอนนี้ในส่วนที่เราอยากพัฒนารู้สึกว่ายังต้อง คือการที่จัสซี่เป็นคนที่อาจจะชิลแล้วก็ด้วยการที่ที่จัสซี่เป็นแดนเซอร์หรือว่าโมเดลมันจะมีความ more laid back mm hmm. ก็คือการชิลมากกว่าแต่ด้วยบริบทของการเป็นนางงามแล้วอาจจะด้วยการ p o ส ture ของเราวิธีที่เราสบตาผู้คนเพื่อให้คนเชื่อในสิ่งที่เราพูดก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างใหม่ mm hmm. ดังนั้นก็อาจจะเน้นไปทางเรื่องบุคลิกภาพ เพราะว่าเจสซี่เชื่อว่าทัศนคติมันเปลี่ยนกันไม่ได้ในเวลาเดือนสองเดือนค่ะแน่นอนนอกจากมากระแสลบแต่ก็ยังกมกระแสบวกแฟนนัง,งามต้เข้ามาเชียร์เราค่ะก็เหมือนที่เจสซี่บอกว่าขอบคุณมากๆสำหรับแฟนคลับในด้อม74สีทั้ง3ด้อมในทีมด้อมของทาง7 for you แล้วก็ MUT แม่ห้องสอนรวมถึงแฟนคลับที่ติดตามเจสซี่มาตั้งแต่อายุ16ตอนก้าวเข้าวงการมาแรก รู้สึกว่าทุกพัฒนาการที่ที่เกิดขึ้นหรือทุกการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเรายังมีคนกลุ่มหนึ่งที่เห็นคุณค่าในตัวเราเห็นศักยภาพดังนั้นมันเป็นพลังงานที่ถ้าขาดไปก็ก็คงไม่รู้สึกมั่นใจแล้วก็พร้อมจะพร้อมจะไฟถึงขนาดนี้นะคะ่ะเรียกว่าปีนี้เราพร้อมที่จะมงพร้อมมากๆค่ะเหลือแค่รับมงอย่าเดียวค่ะ,นนะ,คะปีนี้แต่หลายๆคนก็มองว่าเราเป็นตัวตัวเต็ง เรา,เรา,เาคิดเห็นยังไงว่าความเป็นตัวเต็งของเราเป็นการฟ้ามงเจสซี่มองว่ามันเพิ่งเริ่มและไม่เคยอยากให้ใครคิดว่าใครคือตัวเต็งหรือตัววิกเรายังไม่ได้จริงๆส่งใบสมัครเลยเนาะดังนั้นขอวัดกันที่หน้างานแล้วก็ดูกันในการที่เราเก็บตัวหรือพรีลิมหรือไฟแนลเพราะว่าทุกคนก้าวขึ้นบนเวทีครั้งแรกเหมือนกันในสำหรับการประกวดมิสอุนิเวอร์สไทยแลนด์ส2งพ ดังนั้นตัวเต็งหรือไม่ตัวเต็งไม่สำคัญค่ะใครๆก็ชายได้และตัวเต็งก็มันอะไรเกิดขึ้นได้หมดมัน very unpredictable ค่ะแต่มันก็มีหลายคนที่ทิ้งเวทีใหญ่เพื่อมาประกวดเวที Miss Universe Thailand ่ยเรามีความกดดันบ้างไหมไม่เลยค่ะเราเตรียมความพร้อมอยังไงบ้างตอนนี้เตรียมความพร้อมตอนนี้ก็ พยายามจะนอนให้มากๆอันนี้คือขอยอมรับเลยเพราะว่าที่ข่าวมาว่าจริงๆมันก็ค่อนข้างเหนื่อยช่วงเก็บตัวนะคะแล้วก็พยายามอยู่กับคนที่ energy ดี uh huh. ส่วนการเรียนก็มีอยู่แล้วนะคะขาดไม่ได้เรื่องการเดินแบบ uh huh. แล้วก็ส่วนเรื่อง information รอบด้านที่เราต้องรู้ก็มีค่ะแต่จริงๆจะซี่ว่าการเตรียมพร้อมของเจสซี huh. ่ก็คือการเตรียม mindset uh huh. ให้ดีอยู่กับคนที่ดีทานอาหารที่ดี uh huh. มันเป็นพลังงานที่บางทีเรามองข้ามดังนั้นเจสซี่ว่าพลังงานคืออะไรที่สำคัญมากพยายามจะบอกทุกคนรอบขรอบด้านเสมอว่าเรามานี้เพื่อเราเอามงแต่เราจะไม่ทำร้ายใครในในเจอร์นี่ครั้งนี้เรายังอยากเชื่อมั่นและยึดมั่นในการทำสิ่งดีเป็นคนดีแล้วก็มีมายเซ็ตที่บวกดังนั้นเหมือนที่ตอบเรื่องคอมเมนต์เนกาทีฟ อาจจะด้วยพลังงานทุกคนที่เยี่ยมมากๆจะซี่เชื่อว่าทุกคนถ้าเข้ามาในในตึกนี้คือจะได้รับพลังงานที่บวกมากๆเราอยากจะ spread energy ที่ที่สดใสพลังงานที่ดีแม้ว่าเราจะมีความมุ่งมั่นในโปรเจกต์และการเดินทางทางนี้จะซี่เชื่อว่าทุกคนยังอยากทำไปด้วย energy ที่ดีและมีความสุขกับทุกๆวันทุกๆขั้นตอนดังนั้นความกดดันถือว่าน้อยความเครียด ไม่ค่อยมีค่ะเจสซี่คิดเห็นยังไงคะกับกระแสที่มีคนบอกว่าคนที่ดู M U เยค่ะคือการด้อยค่ากันตอบไปแล้วเนาะค่ะก็เหมือนที่เจสซี่พูดเมื่อวานเลยเนาะเจสซี่เชื่อว่าคอนเทนต์ even on social media หรือในโทรทัศน์มันมาใหม่ทุกวันด้วยการที่คอนเทนต์มันค่อนข้างไหวดังนั้นความรับผิดชอบมันอยู่ที่ผู้ดูถ้าคุณอายุมากกว่า18แล้ว คุณก็ต้องตัดสินใจเองว่าข้อมูลที่ฉันกำลังเสกมันสำหรับฉันหรือเปล่าและสำหรับน้องๆเราก็อาจจะต้องฝากผู้ปกครองหรือว่าจริงๆเด็กสมัยนี้จะซีเชื่อว่าคิดได้ค่อนข้างไวเหมือนกันนะคะดังนั้นมันคืออยู่ที่ตัวเราว่าเราจะเลือกดูอะไรใช้อะไร so มีค่าด้อยค่าอันนี้อันนี้ไม่อยากให้โฟกัสดีกว่าเนาะเรามาดูว่าเราชอบอะไรเราอยากทำอะไรเราดูเพื่ออะไรดีกว่าคะ่ะ เรากลัวไหมคนมองว่าเราเป็นดารามากกว่านางงามเจสซี่เป็นทุกอย่างและไม่เคยลืมที่จะซี่เป็นนักแสดงเป็นดาราเป็นนางงามเป็นนักศึกษาเป็นนักเต้นเป็นนักกีฬาเจสซี่เชื่อว่าจะซี่โชคดีมากๆที่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ได้รับโอกาสพวกนี้ดังนั้นการที่เป็นนางงามไม่ได้แปลว่าทุกอย่างที่เจสซี่เคยเป็นมันถูกลบออกไปแต่มันจะเป็นอีกหนึ่ง อีกหนึ่งอย่างที่จะซีสามารถแอดได้ในเรซูเม่ของการเป็นกีรานาจัสซินชูเทอร์และประสบการณ์ชีวิตอีกหนึ่งอย่างที่จะซีจะได้เกี่ยวมาละกันค่ะยอยากอยากอยากดูคำถามพี่ค่ะก็ฝาก ทุกคนเชียร์หนูด้วยจริงๆมันเป็นประสบการณ์ใหม่จริงแต่ทีมเราก็แข็งแกร่งมากๆแม้ว่าเจสซี่จะมั่นใจจริงแต่เจสซี่ก็ยังกำลังเรียนรู้อยู่ในทุกๆวันดังนั้นอยากให้ทุกคนมามารู้จักการก่อนตัดสินกันมารู้จักทีมเจสซี่มารู้จกัม Jessie, มจกทางผู้จัดการส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยคะ่ะว่าเราเป็นทีมที่ที่ c ัก s f เซสฟูลมาก แต่มันก็ไม่ได้มาง่ายๆดังนั้นเราพยายามกันมากทุกคนเพื่อจะประสบความสำเร็จในครั้งนี้เพื่อจะนำเสนอนางงามในในมิติใหม่เพื่อจะเป็นนางงามที่มีคุณภาพเพื่อจะเป็นนางงามของสังคมเราและก็มาเป็นสีสันในในทุกๆวันให้ทุกคนด้วยดังนั้นบริบทนางงามครั้งนี้มันมันค่อนข้างใหญ่และมันค่อนข้างหนักรัะซี่จะพยายามให้ดีที่สุดดังนั้นก็กฝากด้วยฝากด้วยค่ะ 谢谢大家。<laughs>